วันนี้อยู่ที่ชิวๆครับชิวๆอินเตอร์นะฮะ บริษัทชิวๆอินเตอร์จำกัดเรามาถ่าย เอ็ม วี นะครับของวงในตำนานนะครับ ก็วันนี้สิ่งที่เราเอามาคือ ทีมไฟแล้วก็กล้องนะครับ เอ็น วาย เพื่อให้ได้ มุมปกติเดี๋ยวไปดูหลังจากนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเควันนี้เราใช้ Macbook Pro ปี สองพันสิบ นะฮะเป็น Monitor นะครับ เสียงดังนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่รับสาย <laughs> เอารับสายฮัลโหล ฝากซื้อสกอตเทปไปด้วยลืม
รถเทปอะไรอ่ะ
สกอตเทปกาวสองหน้ากาวสองหน้า
กลางสองหน้าเหรอ
เออรู้เปล่าถูกอัดวิดีโอไว้เนี่ยตอนนี้
มีวิดีโออะไรไว้
<laughs> เร็ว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 กาวสองหน้านะ สามรอบแรกนะครับรอบแรกก็คือตั้งตั้งกล้องทิ้งเฉยๆก็เล่นไป acting ไป รอบที่สองทำเหมือนเดิมแต่ว่าผมจะผมจะเริ่มเจาะพี่เอ๋ ปัง ประมาณนั้น ทีนี้รอบหลังๆผมจะติดโรนิน เราทุกคนก็เล่นตามสบาย ผมก็จะไปตามของผมเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะให้พี่แอดเซฟไปไปจบตั้งผมครับ อย่าหาสาระครับผม คือเราต้องการให้มันเป็นเราต้องการให้มันเป็นสีน้ำเงินนะ เห็นไหม
หน้า
คือพี่แอดเสนอว่าข้างหลังเป็นสีน้ำเงินถือว่าดีนะฮะแล้วก็ ทุกอย่างจะเริ่มตัดด้วยแดงกับดำ นู่นหน้าพี่แอด
หันขวาเลยครับ
พี่แอดบอกหันขวา หันขวา
เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของการถ่ายทำ เอ็ม วี นิดนึงนะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องเริ่มทำ storyboard ขึ้นมานะครับแล้วก็จากนั้น ก็ต้องวางแผนว่าโอเค storyboard เนี่ยมันรวมถึงเรื่องของการวางสีสันของ เอ็ม วี ด้วยนะครับ แล้วก็ในแต่ละแต่ละซีนแต่ละช็อตนะครับ จะถ่ายยังไงถ่ายมุมไหนคือเอาให้คนที่ถ่ายทำครับทำให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมเงาทุกอย่างเลยครับ นอกจากนั้นก็คือเสียงนะครับ เพราะว่าเวลาเราถ่าย เอ็ม วี ก็คือเราต้องให้นักดนตรีนักร้องนะครับ เล่นและร้องไปตามเพลงถูกไหมครับ ถ้าเราใช้ลำโพงเล็กๆเนี่ย เสียงมันก็อาจจะดังไม่พอใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้ลำโพงที่ใหญ่ขึ้น อย่างงานนี้นะครับก็ พี่แอดนะครับก็ได้ยกลำโพงตัวใหญ่มาเลยทำให้การถ่ายทำ เอ็ม วี นั้นง่ายขึ้นมากๆเลยครับ
มันใหญ่นักหรือไง ข่มเหงกันเข้าไป
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเบื้องหลังของการถ่ายทำ เอ็ม วี ล้มยักษ์นะครับของวง AXT ถ้าหากชอบนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ในอนาคตของท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับการถ่ายทำวิดีโอหรือการตัดต่อ โดยเฉพาะคลิปต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำในเรื่องของการตัดต่อ เอ็ม วี ของเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากครับ